วันนี้เราอยู่กันที่ ชุมชนวัดสำโรงครับวันนี้เรามีกิจกรรมในเรื่องของการคัดแยกขยะซึ่งอำเภอวิเศษชัยชาญได้คัดเลือก เทศบาลตำบลวิเศษชัยชาญเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนำร่องในเรื่องของการบริหารจัดการในเรื่องของธนาคารขยะครับ ซึ่งอยากจะกลับเรียนให้กับทุกคนได้รับทราบครับ ว่าการบริหารจัดการขยะในพื้นที่เทศบาลตำบลวิเศษชัยชาญเนี่ย เเราจะรวบรวมขยะตั้งแต่ต้นทางนะครับถือว่าเป็นการวิธีการบริหารจัดการขยะที่ถูกต้องถูกวิธีการเพื่อลดขยะที่ปลายทางครับก็เรียนย้ำครับ ว่าขยะที่นำมาบริหารจัดการในพื้นที่นี้ นอกจากทุกคนจะได้เป็นเงินหรือว่าสิ่งมูลค่ากลับไปแล้วเนี่ยเรายังสามารถมาเป็นสวัสดิการในชุมชนได้นะครับก็เรียนย้ำครับ ขยะ ไม่ไม่มีอยู่จริง เพียงแต่เรานำสิ่งของที่เหลือใช้มาไว้อยู่ในถูกที่ถูกทาง ขยะเหล่านี้จะกลายเป็นสิ่งที่สามารถสร้างมูลค่าให้กับตัวเราสามารถสร้างสิ่งดีให้กับชุมชนสามารถจัดสวัสดิการให้กับสังคมและชุมชนที่เราอยู่ได้ครับเลยชวนชวนทุกท่านมาร่วมกันคัดแยกขยะเพื่อ กำจัดขยะตั้งแต่ต้นทางครับยังไงกราบเรียนเชิญครับ
ครับโครงการนี้นะครับเป็น ความร่วมมือร่วมใจในการทำงานร่วมกันนะครับระหว่างกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมของเทศบาลตำบลวิเศษชัยชาญครับร่วมกับคณะกรรมการธนาคารขยะของแต่ละชุมชนครับโดยจะมีการจัดกิจกรรมครับเปิดธนาคารแล้วก็เปิดการรับซื้อขยะรีไซเคิลเป็นประจำทุกเดือนครับเดือนละครั้งครับโดยจะวนไปในทุกๆชุมชนอย่างกรณีวันนี้ครับมาที่ชุมชนคลองน้ำเชี่ยวครับก็จะได้เห็นความร่วมมือร่วมใจของชุมชนกันคึกคักนะครับก็โครงการนี้ครับถือว่าเป็นโครงการที่ดีมีประโยชน์ในหลายๆด้านครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการส่งเสริมรายได้จากการขายขยะรีไซเคิลครับและโครงการนี้จะเป็นการส่งเสริมการคัดแยกขยะทางต้นทางก่อนที่จะ นำไปสู่ขยะปลายทางเพราะฉะนั้นมันจะทำให้ขยะมีปริมาณลดน้อยลงซึ่งจะส่งผลให้ค่ากำจัดขยะของเทศบาลลดน้อยลงไปด้วยนะครับและก็ยังเป็นการส่งเสริมความเข้มแข็งของชุมชนผ่านการทำกิจกรรมร่วมกันอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะครับและที่สำคัญครับโครงการนี้ครับเรายังจัดสวัสดิการให้กับสมาชิกที่ผ่านเกณฑ์คุณสมบัตินะครับหากมีสมาชิกท่านใดเสียชีวิตครับทางโครงการจะทำการหักเงินจากบัญชีของสมาชิกทุกรายรายละห้าสิบบาทเพื่อสมทบทุน นำส่งให้กับผู้มีสิทธิ์ตามที่ผู้เสียชีวิตได้แจ้งสิทธิ์เป็นลายลักษณ์อักษรไว้กับทางโครงการนะครับเพราะฉะนั้นด้วยผลประโยชน์ด้วย คุณค่าของโครงการที่ดีแบบนี้นะครับผมก็อยากจะเรียนเชิญให้ผู้ชมทุกท่านนะครับที่อยู่ในเขตเทศบาลครับมาร่วมกันครับสมัครเป็นสมาชิกธนาคารขยะของเราครับจะได้มาดำเนินการกิจกรรมดีๆที่เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านและสังคมร่วมกันครับพวกเรายินดีต้อนรับครับขอบคุณครับ
ขวดพลาสติกส่วนใหญ่นะ
เก็บไว้นานไหมครับ
แล้วก็แก้ว
เก็บไว้นานไหมครับ
อ๋อนี่เอาข้างบ้านด้วย <laughs> ก็ใช้เวลาประมาณ
อันนี้ก็เป็นสมาชิกของ ธนาคารขยะของเทศบาล
ใช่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  มันเป็นความคิดสร้างสรรค์นะ คือธรรมดาก็ทิ้งอยู่แล้วเนี่ยนี่ช่างตัดไม้ไอ้พวกไปตัดไม้ในสวนเนี่ยผมลงไปเก็บที่เขากินกินมาเนี่ยได้มาต้องเป็นกอง ซึ่งเจ้าของนั้นไม่เก็บแต่เราเก็บเอามาเนี่ย หนึ่งสวนเราสะอาดด้วยสอง ได้เงิน ได้เงินอ๋อนี่ผมปฏิบัติอยู่แล้วเนี่ยผมผมผมแล้วชักชวนจังเลยเลยเพราะว่าผมเห็นประโยชน์มากเลยเพราะว่า สิ่งนี้มันมันมันทำพัฒนาจิตใจคนขึ้นมาด้วยครับไม่ทิ้งกัน แบบไงล่ะส่งเดชอะ ไม่ยัดเยียดความสกปรกให้คนอื่นแต่เรารับผิดชอบนี่คือการสร้างความรับผิดชอบในชุมชนที่แท้จริง
สวัสดีครับผมนายกรวีจุนสะอาดประธานชุมชนสำโรง ครับ ทางชุมชนกับทางเทศบาลได้มีได้ร่วมมือกันทำจัดตั้งธนาคารขยะขึ้นมา เป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วครับ ซึ่ง ทำผลประโยชน์ก็คือหนึ่ง ทำให้คนในชุมชนมีความสามัคคี ขยะน้อยลง และสิ่งสิ่งหนึ่งสิ่งใดเลยคือว่า ได้ผลประโยชน์การขายมากขึ้นผลประโยชน์สูงสุดที่ได้ก็คือมีสวัสดิการให้กับสมาชิกธนาคารขยะทุกคนครับ